การก็รู้อยู่ว่าใครเจออะไร ซึ่งครูคงไม่มาคุยเจาะแต่ที่จะยกมาให้ฟังก็คือว่ามันบ้านปิดไปแล้วเนี่ยมันมีเยอะนะ มีทุกปีนะที่ ไม่เข้าใจกันไม่ถูกกัน แล้วก็รู้สึกไม่ดีต่อกันทั้งที่ตัวเองไม่มีเรื่องอะไรกันเลย ไม่ได้มีเหตุให้ต้องทะเลาะกัน แต่ฟังมา สมมุติว่าครูเป็นคนที่ทำดีกับโซ่มาก สมมุติ ครู รักโซ่ครูให้ของให้อะไรแล้วครูก็บอกว่า เนี่ยนักล่าฝันอีกคนหนึ่งเนี่ย มัน ไม่จริงใจมันพูดอย่างงู้นอย่างนี้มันด่าโซ่ลับหลังมันพูดอย่างงู้นอย่างนี้แฟนคลับเขาก็เกลียดโซ่ด่าโซ่ตลอด โดนเข้าไปบ่อยๆกับคนที่ทำดีกับเรา บางทีมันก็เป๋ ทั้งที่ เราเป็นเพื่อนกัน <coughs> เราควรจะคุยกันก่อน ที่จะรู้สึกหรือจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่ มันจะมีเยอะบางทีก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับคนนู้นอย่าไปเกี่ยวกับคนนี้อย่าไป อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีทางเลือกว่าแบบเราจะทำตาม หรือ เราจะเป็นธรรมชาติของตัวของเราก็แล้วแต่แต่ละคนไปถ้าเราทำตามก็เราก็ต้องอย่างที่บอกก็ต้องตามเขาไปตลอดถ้าวันไหนเขาเริ่มรู้ว่าเรา พูดแต่เราไม่ทำอย่างเขาก็จะรู้สึกไม่ดีกับเราตรงนี้ก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกคือว่าอย่าทะเลาะกันด้วยเรื่องของคนอื่น ถ้าจะทะเลาะกันก็ให้ทะเลาะกันจริงๆคือหมายความว่า ถ้าจะมีเหตุทะเลาะกันก็ต้องมีเรื่องกันจริงๆแต่ว่าไม่ใช่แบบว่าคนนู้นพูดมาอย่างนี้แล้วไปเชื่อเขาอย่างนี้แล้วอยู่ๆก็รู้สึกไม่ชอบคนนี้ขึ้นมา ทั้งที่ในบ้านก็คุยกันดี มันมีทุกปี นะมันจะ คนที่มีบุญคุณกับเราคนที่มาทำดีกับเราแล้วเขาไม่ชอบเพื่อนเราหรืออะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วแฟนคลับที่ดีเราเป็นอย่างไรเขาก็ต้องรักเรา
อย่างที่ครูรักบอกครับบอกว่า
เราจะชอบใครเราจะ มีเพื่อนอะไรมากก็ เขาก็ต้องโอเคกับเราแฟนคลับที่ดีไม่ควรจะจำกัดเราหมายถึงว่า จะใกล้ชิดเฉพาะเราแต่ไม่ให้คนอื่น เข้ามาใกล้ชิดด้วยเช่นกลุ่มอื่นแฟนคลับกลุ่มอื่นหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมี ซึ่งพวกเราก็ต้องเจออันนี้บอกไว้ก่อนไม่ได้ให้มองโลกในแง่ร้ายแต่ว่าพอวันหนึ่งเจอจะได้นึกออกว่า <coughs> มันมีจริงๆเราจะต้องทำยังไงหรืออะไรก็แล้วแต่ นะแต่สิ่งหนึ่งก็คือไม่อยากให้รู้สึกไม่ดีต่อกันด้วยคนอื่น ถ้ามีอะไรมาขอให้คุยกันให้เคลียร์กันแล้วถ้าจะไม่พอใจกันหรือไม่อะไรกันก็ให้มันเป็นเรื่องระหว่างเราจริงๆ เพราะบางทีเนี่ย บางรุ่นเนี่ยพ่อแม่ทับแบบไม่ชอบกันแทบจะไม่มองหน้ากันก็มี เข้าใจไหมเพราะ <coughs> เรื่องของแฟนคลับเนี่ยแหละข้อมูลข่าวสารอะไรที่มาบอกเนี่ยมันมีหลายอย่างเช่นไปพูดว่า คนนี้เขาไม่รักลูกคุณจริงหรอกเขามาเกาะกระแสหวังดัง เขาก็มาโปรโมตตัวเองอะไรอย่างนี้ก็มีคือพ่อแม่แรกๆก็อันนั้นพอฟังไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปโดนเข้าไปทุกวัน มีขนาดที่แบบว่าจ้าง นักสืบไปตามถ่าย ไปแอบไปตามถ่ายรูปเพื่อมาให้พ่อแม่เนี้ยดูบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยมันไม่จริงมันไม่จริงใจเห็นไหมมันเจ้าชู้ มันมีผู้หญิงคนอื่นมันมาเกาะลูกดักก็มี คนที่รักเราเขา ก็มีทั้งคนดีและคนบ้าก็มี คนที่รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรและคนที่ไม่รู้อะไรควรอะไรไม่ควรก็มี เขาก็ทำไปตามที่เขาคิดว่ามันดีที่สุด ซึ่งนั่นแหละ พอเจออย่างนี้เข้าไปปุ๊บกลายเป็นว่าสองบ้านนี้หมายถึงบ้านจริงๆนะไม่ใช่บ้านแฟนคลับสองบ้านนี้ ก็ไม่อยากจะเจอหน้ากันละไม่อยากจะทำงานร่วมกันซึ่งมันมีจริงๆต้องหนักแน่นต้องมีเหตุผลต้องแยกแยะให้ออก ไม่ใช่ว่าแบบใครมาทำดีกับเราใครมาให้ของเราใครมาบอกว่าอู้โหวตให้เป็นแสนโหวตให้เป็นอะไรซื้อของมาให้หมายความว่านั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด นั่นคือสิ่งที่จริงที่สุดถูกต้องที่สุดไม่ใช่นะต้องรู้จักแยกแยะให้เป็น ต้องรู้จักแยกแยะให้เป็น นะครับ มาถึงโซ่ ที่ครูเลือกเข้ามาเนี่ยตั้งแต่รอบที่ภาคใต้เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่าครูรู้สึกว่าไอเนี่ยมันมีความน่ารักในตัวมันมีความน่าจำแล้วคิดว่าหลายๆอย่างมันปั้นได้
กดไลค์ค่ะกดไลค์
กดเลย พอเข้ามาในบ้านปุ๊บ ก็ยังมีคนเห็นในข้อนี้ ก็คือกรรมการก็คือครูเป็ดและครูกองที่เห็นในข้อนี้โซ่ก็เลยมีโอกาสได้เข้ามา อยู่ในบ้านใหญ่ ข้อที่ครูชอบก็คือว่า โซ่ก็มีความซื่อ ในขณะเดียวกันโซ่ก็มีความเจ้าเล่ห์ นะเจ้าเล่ห์ชอบขี้โกงชอบคิดแกล้งคนอื่นคนนู้นคนนี้ใช่ไหม โซ่ ไม่ค่อยมีไหวพริบปฏิภาณบางเรื่องจะช้าเข้าใจอะไรช้า แต่เรื่องชั่วๆมันจะเร็ว จะเข้าใจได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะรวดเร็วมากมันถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพทางเชิงนี้ นะ
ออกแบบ
สิ่งที่ชอบอย่างนึงโซ่ก็เป็นคนที่ พยายามแบบ